สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะ เมื่อคืนฝนตกนะ FC ไม่น่าเลยอากาศจะได้หนาวๆ ไม่รู้ตกตอนไหนนะบ่ฮู้เมื่อพี่น้อง อุ้ยอากาศแบบบอกตรงๆว่าเย็นสบายมากเลยนะ ไหนๆก็เปิดหัวคลิปมาว่าฝนตกแล้วเนาะ FC ทุกท่านนะ ก็ขออนุญาตนะครับ นะเล่าข่าวสักนิดนึงนะ ช่วงนี้ชี้แนะนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เปิด YouTube ออกมาเจอแต่ข่าวน้ำท่วมนะ เจอแต่ข่าวน้ำท่วมนะ FC ทุกท่านนะ คลิปนี้นะฮะ ก็ฝากไปถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะ ผมนะครับ ช่องนัยโพธิ ชาแนลนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ผู้ที่ประสบภัยเนาะ อย่าได้สิ้นหวังนะ สู้ต่อไปนะครับ ผมเปิด YouTube ออกมาเจอแต่ข่าวน้ำท่วม เห็นแล้ว เราเข้าใจเลย เพราะว่าผมก็เคยอยู่ที่กรุงเทพเนาะ นะครับ นะ เพราะว่าเวลารถติดธรรมดายังพอแบบพอเข้าใจแบบรถติด มันก็ไม่ค่อยกังวลอะไร รถติดเต็มที่น้ำมันหมด ก็เท่านั้นนะ ถ้าเกิดมันติดมากๆน้ำมันหมดกลางทางอย่างเงี้ย น้ำมันหมดกลางทางด่วนอะไรเงี้ย แต่ว่า ในกรณี ฝนตกน้ำท่วมแล้วก็รถมันก็ติดนะพี่น้อง รถมันยิ่งติด นะครับ จากปกติเคยเดินทางไปทำงานใช้เวลาแค่ 30 นาทีนะครับ ผมเห็นเขาสัมภาษณ์นะผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ 5 ชั่วโมง FC จากปกติเคยเดินทาง 30 นาทีไปทำงาน นะไปส่งของไปอะไรเนี่ย แต่มัน 5 ชั่วโมงเลย ซึ่งผมโอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยหน้าปากซอยอยู่ใกล้ๆเนี่ยขับรถไม่ถึงสักทีอย่างเงี้ยเขาบอก นะครับ ที่จะไปส่งของเคอรี่คืออะไรนะเห็นช่องทีวีเขาสัมภาษณ์นะ เคอรี่จะไปส่งของอยู่ใกล้ๆเนี่ย จะถึงแล้วแต่มันไปไม่ได้สักที นะครับ 5 ชั่วโมงติดอยู่ 5 ชั่วโมงไม่ขยับอยู่ที่เดียวนะ โอ้โหผมเห็นแล้วผมก็เลยสงสารนะ FC ทุกท่านนะ ผู้ค่าน้ำมันเนาะคงจะดับเครื่องรอเลยดับเครื่องก็ไม่ได้อีกน้ำเข้ารถ โอ้โห งานนี้บันเทิงเลยพี่น้องเอ๋ย น้ำท่วมหนัก ผมบอกตรงๆเลยนะ ถ้ากรุงเทพนะฮะถ้ากรุงเทพเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้ตลอดหรือเป็นแบบนี้เป็นระยะเวลานานๆนะ ผมว่านะ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใน FC มันไม่ค่อยน่าอยู่นะฮะ จริงๆนะครับผมเห็นในห้างนะในทางด่วนหรือว่าที่กลับรถในสะพานที่เขา เป็นสะพานกลับรถใต้สะพานนะโอ้ยน้ำท่วมเต็มไปหมดเลยรถป้ายแดงนะ ผมเห็นที่ระยองนะเขาขี่เรือ บนถนน แล้วรถที่เขาเคลื่อนย้ายมันมาแบบฉับพลัน นะรถที่เขาเคลื่อนย้ายมาไม่ทันนะ FC เคลื่อนย้ายขึ้นที่สูงไม่ทันนะมีทั้งรถป้ายแดงมีทั้งรถคันใหม่มีรถหรูรถอะไรโอ้เต็มไปหมดเลยเห็นแต่หลังคารถ นะครับ คือโอ้เห็นแล้วเสียดายอ่ะเจ้าของรถน่าจะแบบ นั่งร้องไห้อยู่ใน FC ท่านนะผมเห็นรถกระบะอย่างเงี้ยบางคันก็เปิดประตูทิ้งไว้มันปิดไม่ได้ไงมันใช้ระบบออโต้ล็อกไง นะถ้าระบบมันมีน้ำมีอะไรเข้าอ่ะมันจะเลื่อนกระจกไฟฟ้าเลื่อนอะไรไม่ได้ก็เปิดประตูอ้าซ่าอยู่เปิดกระจกอยู่อุ้ยผมเห็นแล้วผม อู้เสียดายเสียดายมากเลย FC ทุกท่านนะน้ำเข้ารถนะ เห็นแล้วหดหูใจมากเลย นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะพอทีนี้นะรถมันถูกน้ำท่วมแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมใน FC นะรถมันจะไม่เหมือนเดิมนะอุปกรณ์อะไรไฟฟ้าอะไรในรถมันก็ใช้งานไม่ได้มันก็พังหมด นะ ไปซ่อมก็แพงหนักอีกรถน้ำท่วมเอาไปขายก็ขายถูกนะเอาไปขายก็ไม่ค่อยมีใครรับซื้อเท่าไหร่นะรถน้ำท่วมนะมันถูก นะ FC โดนกดราคาถูกเอาไปขายต่อถ้าเกิดเขารู้ประวัติว่ามีน้ำท่วมมีอะไรเขาก็ไม่ซื้อกันนะ เพราะว่ามันเกิด สายไฟสายอะไรมันจะเป็นสนิมนะ มันจะเป็นสนิม ล่าสุดนะฮะ FC ทุกท่าน ก็มาถึงทุ่งนาลุงแล้วเนาะนะครับคลิปนี้ก็ตั้งใจ นะ ทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับ ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือจังหวัดต่างๆก็ตามที่น้ำท่วมนะครับเราขอเป็นกำลังใจให้เนาะนะครับ สู้ๆนะฮะ สู้ๆนะครับ ผมก็เคยอยู่กรุงเทพมาตั้งหลายปีแต่ว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะเหตุการณ์ที่ท่วมแบบนี้คือไม่เคยน่าจะอยู่กรุงเทพประมาณ10 ปีแต่ไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักแบบนี้ นะ เห็นโอ้โหบางเขนเนี่ยหนักเลยนะครับสมุทรปราการเนี่ย แล้วก็อีกหลายๆจุดนะที่น้ำท่วมหนักใน FC ผมก็ดูข่าวอยู่นะ ดูข่าวแล้วก็โอ้โหเป็นห่วงพี่น้องนะเพราะว่าผมก็มีพี่สาวอยู่สมุทรปราการนะฮะแล้วก็มีน้องชายที่ทำงานอยู่แถวๆกรุงเทพนะแถวมันท่วมนั่นแหละ นะครับ ก็เป็นห่วงนะ เวลาจะเดินทางไปโน่นไปนี่นะครับ น่าจะไปลำบากนะ FC ใครที่มีมอเตอร์ไซค์นะก็ถือว่าโชคดีไป แต่ว่ามอเตอร์ไซค์บางจุดที่มันท่วมสูงๆนะมอเตอร์ไซค์ก็ ไปไม่ถูกเหมือนกันมอเตอร์ไซค์ก็ดับนะ FC นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะโอ้โหอย่าบอกเลยนะ แทบจะไม่มีร้านไหนเปิดซ่อมรถเลยนะ FC ท่านเพราะว่างานเยอะเลยนะงานนี่เต็มอู่ไปหมดเลยนะ แล้วก็วินมอไซค์หาไม่ได้เลย เพราะว่าวินมอไซค์เนี่ยโอ้โหทั้งวันนะแกร็บเกริบอะไรที่ส่งของเนี่ยก็นิ่งสนิทเลยไม่สามารถส่งของได้นะ วินมอไซค์ก็หาไม่ได้เลยคนที่จะเดินทางไปเนี่ยรถโดยสารยิ่งแล้วเลย FC รถโดยสารรถเมล์เนี่ยไม่ขยับเลย นะครับผมเห็นแล้วโอ้โห มันแบบขนาดนี้เลยเหรอขนาดนักข่าวที่ ไปทำข่าวยังต้องเดินเลยนะ FC ท่านนั่งรถไฟฟ้าไปนะขับรถของสถานีที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะไปไม่ได้ นะครับก็ต้องนั่งรถไฟฟ้าไป นั่ง รถไฟไปนะครับ พอไปลงจุดนั้นจุดนี้แล้วก็เดินแล้วก็ต่อด้วยวินเอานะขนาดนักข่าวไปทำข่าวก็ต้องนั่งวินต้องนั่งรถไฟฟ้าไปเอาแบกกล้องพลุงพลังผมเห็นอู้ตายแล้ว นะขนาดนี้เลยเหรอนะ ก็เป็นกำลังอกกำลังใจนะของผมของพวกเราเนี่ยคือแบบเห็นข่าวแล้วผมว่าชิลมากเลย ฝนตกฝนอะไรเนี่ยคือชิลมากเลยแถวเนี้ยมันไม่มีน้ำท่วมแบบที่กรุงเทพเนี่ยกรุงเทพเนี่ยโอ้โหฝนตก นิดเดียวมันก็ท่วมแล้วนี่เล่นตกตลอด นะตกแป๊บตกแล้วก็ตกนานด้วยตกน้ำเยอะด้วยนะ FC ท่านตกแรงอีกต่างหาก ท่วมสินะแค่ลำพังตก10 นาทีนี่น้ำมันก็ระบายไม่ทันแล้วนะ FC นี่เล่นตกเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะตกทั้งวันเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยเลยนะ อัมพาตเลยการเดินทางนะผมเข้าใจเลยนะ FC ถ้าผมยังอยู่กรุงเทพตอนนี้โอ้ยผมก็คงจะคิดสภาพเนี่ยเดินทางไปทำงานลำบากเลยนะ แล้วก็การค้าขายก็คงจะ อัมพาตเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ผมขายของอยู่ที่กรุงเทพนะเวลาฝนตกมา ของก็ขายไม่ได้ FC ไม่มีคนมาเดินตลาดนะ โอ้โหทุกอย่างมันชะงักไปหมดเลยนะ แต่ที่ พอที่จะทำงานได้หรือมีกำไรจากการฝนตกก็น่าจะเป็น ช่วงที่มันฝนตกหนักๆตอนที่อยู่กรุงเทพนะผมเปลี่ยนวิกฤตไปเป็นโอกาสผมเดินถือร่มนะ FC ถือร่ม ผมไปเหมาร่มมาผมไปซื้อร่มมา 200-300 อันแล้วผมก็ถือร่มเนี่ยพลุงพลังแบกร่ม ไปขาย นะฮะแล้วก็มี เสื้อกันฝนแบกไปขายตามป้ายรถเมล์ผมก็จะเดินไปขายตามป้ายรถเมล์ ตามอะไรต่างๆนะ แล้วก็เอารองเท้าแตะเอาอะไรเงี้ยไปขายนะ สมัยที่ผมอยู่กรุงเทพนะผมถึงขนาดนั้นนะอันใช้เวลาว่าง นะไปขายใน FC อ่ะ อันนี้ก็เป็นอาชีพที่ทำรายได้ในช่วงฝนตกนะ แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์เนาะ เวลารถติดๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้วินมอเตอร์ไซค์นะครับ โอเค ทุกท่านนะ คลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับพี่น้องนะ ทุกท่านเนาะที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ขอให้ทุกคนนะสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ